โอ้บ่ได้มาเสียเองอันนี้มันในเมืองเลยนี่
ของ
กลางกรุงเทพได้เลยนี่
กลางกรุงเทพเลยเด้
กลางกรุงเทพแล้ว
ไปไงมาไงเนาะ
เลยไปอีกกับสนามหลวงกันแล้ว
มาโผล่กลางกรุงเทพไปย่างเล่นสนามหลวงเขาให้เขาบ่
โอ้บ่มีหยังดอกคือหันมีแต่โปบักคาม
วาย
เราก็ได้มาถึงนี่เนี่ย งง
นี่ล่ะขากลับจากนครปฐมตอนนั้นเทเลเทเลมาน้ำแท็กซี่มามาออกกลางอนุสาวรีย์ยังว่าเอ้า มันเป็นลงจากทางด่วนแล้วมันก็สิไปมันสิไปเชื่อมทางด่วนอีกแม่นติ
อืม
เชื่อมบ่
เชื่อม
มานำ จี พี เอส
มันเป็นนั่นถนนลาด
เฮาเฮาเลือกเส้นทางเข้ากรุงเทพไหมมันเลยเป็นมานี่
ราชดำเนินกลาง มาบอก ถนนนั่น
นี่ละชมบรรยากาศในกรุงเทพ
ไปถึงที่ตลิ่งชัน
รถบ่ติดดอกมันเป็นสีเขียวอยู่ จี พี เอส นี่อนุสาวรีย์ดีบ่ หอหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินมา อยู่ข้างๆอนุสาวรีย์
โอ้หมายว่าจะไปนครปฐมไปทางไหน เมืองละฟัง ฮะ เมืองละฟัง
มันไปได้หลายทางแต่ว่าผมเลือกเข้ากรุงเทพว่ามันเลยหม่อง มันเลยหม่องเลี้ยวบางบัวทองก็เลยเลือกเข้ากรุงเทพมันเลยมาฮอดพี่แหละ
นี่ก็บอกนั่นนี่ก็นั่นนี่ว่ามาเฮ็ดงาน
ออกวงเวียนมากันตรงไปเลย
นั่นก็ภูเขาทองนี่ก็วัด นั่นพิพิธภัณฑ์แม่นบ่เลย เลยไปกับอนุสาวรีย์เลี้ยวซ้ายไปกับสนามหลวง
เนี่ย นิทัศน์ นิทัศน์รัตนโกสินทร์
อะไรพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
นี่วัดอันนี้โลหะปราสาท
อันนี้มันอิหยังกัน อันนี้ป้อมอิหยังกันขาวๆนี่
ก็เอิ้นป้อมยังจำชื่อบ่ได้
ป้อมปืนใหญ่ติ
ป้อมเมือง
ป้อมเมืองตินี่ป้อมนี่ เอา มาเฮาเดี๋ยวมาชมยามมื้อคืนน่ะเป็นไดบัดนี้งามบ่
อันนี้อันละพ่อ
มันกำลังรอ
หอ หอศิลป์สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนมหาชัยแล้วใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมหาชัย
ราชินีนาถ มึงอย่าสมาป่วนกูอีสิริมึงบอกให้กูขัวแล้ว มึงมันตีนิสัยมัน มึงอย่ามาเดา กูสิขัวแล้วมึงให้กูวนไปเฮ็ดหยังอีก มึงอย่ามาเดา สิริมันพามั่ว เข้ามาชมเมืองครับไม่ได้หลงนะครับเข้ามาชมเมือง
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมหาชัย
ส่วนมึงมันมึงนิสัยมัน
อีก สามร้อย เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สามและวิ่งต่อไปบนถนนราชดำเนินกลาง
นี่ว่าแมนที่หมองเขาจะว่าหนังเย่เย่เย่กัน นี่ละมื้อนั้นนำแท็กซี่มามาสอดออกนี่ล่ะ
กองสลากเขาแถวนี้
มันเป็นอัน ไอ้เขตทหารอยู่นี่บ่เกียรติไกลอยู่แถวนี้บ่ รู้จักบ่
มีแต่ บ่รู้มีแต่ว่ากระทรวงกลาโหมไปทาง
อืมแต่กี้เคยมาหาน้องอยู่เกียรติไกล อยู่แถวนี้บ่บุ
กระทรวงกระทรวง
ว่ามันอยู่แถวนี่แหละ แถวสนามหลวงแถวนี้ กลางกรุงเทพเป็นแฟลตทหารนะแฟลตทหาร เคยมาโดนแล้ว นี่เด้รถทหารไหม ออกออกทางออกที่สาม ก็ตรงไปนั่นแหละความหมาย ไอ้หม่ำก็มาแก้ผ้าเรียนอยู่นี่ตัว
แก้บน
ติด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 แม่หนังเนี่ยที่
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนราชดำเนินกลาง
บริการนาเลี่ยมไหม
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
หลายเลน
คนเพิ่นมานั่งอีหยังหลาย ถามเมียบ้าน
มานั่งขึ้นรถเมล์
ถ้าขึ้นรถเมล์ หนึ่งทุ่มเลยเนี่ยยังไม่มืดเลยหนึ่งทุ่ม
ไป
อันนี้กลางกรุงเทพมันบ่นี่ ออกจากนี้ไปก็แม่นล่ะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปกับ ทีรีทีรี
ต้องข้าม ต้องข้ามสะพาน
แม่นสะพานน้อยๆดอกบ่ใหญ่ดอกสะพานนี่
สะพานพระรามเก้าสะพานพระ
แม่นอยู่บ่
แม่น น่าจะแม่น เพราะว่าเรามาทางนี้ไง
เอ้า มอไซค์หลายบ่ครับ
นี่จากที่เสียงออกมา
โอ้จำบ่ได้แล้วอยู่สี่เดือนเนี่ย
มันดีแจ้งหลายบ่บ่ฮอดไฟไหม้ป้ายแดงป้ายแดง
เฮ้
เที่ยวเที่ยวระหว่างโซนนี้ไป งามวงศ์วาน
อืมต่อแถวขึ้นรถนี่บ่
มันเต็มอ่ะ
ต่อแถวขึ้นรถทัวร์รถบัส
รถประจำทางบ่แม่นรถทัวร์ รถบัสประจำทาง อ้อมซ้ายเล็กน้อย ไปไสนี่
มันเปลี่ยนหัวไปเนี่ย
เบนขัวไหมกับขัวต้น
มันคือบ่บอก
เปลี่ยนหัวไป
จักเราไปพูดมันกับพาไปคืออ้อมไปตัวทีเพื่อน
เปลี่ยนหัว
นั่นนะคันเดียวกับไปคือกันนั่นนะ โอ้ย เดี๋ยวมันไปน้ำโขแล้วนี่
ว่าตรงไปอีกหน่อยนึงก็ตั้งเบียน
ข้ามสะพานแล้วนี่
เออเบียนซ้ายออกไปมัน เลี้ยวซ้ายออกไป
ตรงเลยดิป่ะนี่
มาถึงตรงเลย
เออ
อ้อมออกจากเมืองแล้ว
ออกแล้วนี่ ไปทางนครปฐมแล้วนี่
อันนี้ศาลากลาง โรงละคร
เข้ามาชมบรรยากาศในเมืองหลวงครับ หลงกับว่าหลงรถพี่น้องวะ <laughs> มันที่เขาเห็นว่าหลงกับว่าหลงรถเสีย อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา
สิริรา
ข้ามแม่น้ำนี้ไปก็
อีกสี่ร้อยเมตร
ลงท้าย
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ลงท้ายรูปเขา
จวดอย่างเดียวบ่นี่
นี่แม่ เตือนดีเลย
เอาไฟแดงมันบ่เปิดไฟตามันสั่น
ขอให้เปิดได้ สิริรา
ไปแล้วห้องก็เปิดเนี่ย
บ่ทันเปิดอิหยัง
ว่าท่านเปิดไฟหนาอยู่ไฟแดง
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนบรมราชชนนี
เปิดไฟตาเนี่ยรถคันนี้ไหม
เปิดไฟตาเนี่ยจ้าไฟแดงนะ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาเข้า
ที่ตาดีค่ะแค่
เปิดอยู่วะ
สู่ถนนบรมราชชนนี ทางขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี
ตาดี เอาอีกแล้วเขาขึ้นทางเทิงอีกแล้วบานนี่
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีอีกสี่กิโลเมตร
อ้วนนะ มา ถ้าไม่หลงไม่ใช่สอแสบดากเขาว่ะ ก็หลงดอกที่จริงอ่ะ ผมขึ้นทางด่วนมาจากรังสิต นะครับ เอา
เปิดแล้ว
พี่ลวด
เป็นหยัง เถียงกันอยู่
เจ้ามาหยัง ก็ว่า
ติดเวลา
ติดเวลาบ่
เองได้วันมานี่ บอกเขาว่าได้บัด
ติดเวลามันบ่น่าจะติดน้องหันเนาะ
อาจจะติดเวลานะ
เออ เจ้ามาจังได๋ อารมณ์มารวยผมแน่ดิ
หลงมาคือกัน บอกต้องบอกก็ต้องไหนอยู่ ก็ดีครับตำรวจมาบอกทาง
ขึ้นมาจากรังสิต มันก็พามานี่เลยครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึง นี่แหละเนี่ยที่เราวิ่งกันอยู่ มันก็มีทางเลี้ยวออกเยอะอยู่นะ แต่เลือกที่จะตรงมา เปิดหูเปิดตาไปสั่นล่ะว่าได้เห็นโดนแล้วยังมาขึ้น กรุงเทพตอนค่ำคืน ที่มีคนพลุกพล่าน แต่มาค่ำก็นี่ก็บ่มีคน ครับนี่แหละ เซ็นทรัล พลาซ่า เราจะไปดู แคทสามหนึ่งสอง ซี นครปฐม เดี๋ยวพาไปดูกันคลิปหน้า ว่าจะ เป็นสภาพไหน ราคาเกือบล้าน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ